สวัสดีครับผมนายสุพจน์ราชจำศิลป์ผู้อำนวยการเขตสะพานสูงครับ ครับวันนี้ก็ขออนุญาตนำเสนอโครงการพัฒนานวัตกรรมเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงานของหน่วยงานนะครับชื่อโครงการ การทำปุ๋ยหมัก1แขวง1ศูนย์การเรียนรู้ โดยนวัตกรรมที่จะทำการพัฒนานะครับก็เป็นการนำขยะอินทรีย์มาแปรรูปเป็นปุ๋ยหมักในชุมชน โดยวิธีการทำและการเผยแพร่ผ่านช่องทางทาง TikTok เพื่อให้ประชาชนในชุมชนเนี่ยมีการแลกเปลี่ยนความคิดเห็น และข้อเสนอแนะต่างๆพร้อมทั้งติดตาม ผลผ่านการตอบแบบสอบถามในระบบ Google Form เป็นการลดปริมาณขยะอินทรีย์อย่างเป็นรูปธรรม และรณรงค์ให้ประชาชนเข้าร่วมโครงการบ้านนี้ไม่เทรวม ครับสำหรับความสอดคล้องกับนโยบายของท่านผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครนะครับก็ตรงตามรหัส P1145 การสร้างต้นแบบการคัดแยกขยะต่อยอดให้การแยกขยะ ระดับเขตสมบูรณ์ครบวงจร ประกอบกับ P147 มุ่งเน้นแยกขยะต้นทางและขยะเปียก จากองค์กรแบบมุ่งเป้า ประกอบกับยุทธศาสตร์ 9D 9 ด้านยุทธศาสตร์ที่ 4 ด้านสิ่งแวดล้อมที่ดี ครับในส่วนของประเด็นปัญหาที่ประสบอยู่นะครับก็จากการตรวจสอบพฤติกรรมการทิ้งขยะ มูลฝอยของประชาชน ส่วนใหญ่ไม่มีการคัดแยกขยะมูลฝอยก่อนนำมาทิ้ง สาเหตุเนื่องจากการขาดความรู้ความเข้าใจในการคัดแยกขยะมูลฝอย ไม่ทราบวิธีการนำขยะมูลฝอยบางชนิดที่สามารถนำไปรีไซเคิลได้ หรือแปรรูปไว้ใช้ประโยชน์ในชีวิตประจำวันได้ จึงทำให้เกิดแนวคิด ในการพัฒนาเสริมสร้างความรู้ความเข้าใจถึงวิธีการคัดแยกขยะมูลฝอย พร้อมทั้งการแปรรูปขยะอินทรีย์ให้กับประชาชน เป็นการร่วมมือระหว่างภาครัฐและภาคเอกชน เพื่อเป็นการกระตุ้นจิตสำนึกในการรักษาสภาพแวดล้อมที่ดี สร้างประโยชน์ให้กับสังคมในส่วนวัตถุประสงค์ของ การจัดทำโครงการนี้นะครับก็เพื่อให้ประชาชนได้ตระหนักถึงความสำคัญ ในการคัดแยกขยะ และการนำขยะกลับมาใช้ประโยชน์ให้ได้มากที่สุด เพื่อลดปริมาณขยะที่ต้องนำไปกำจัด เป็นการประหยัดงบประมาณในการจัดการขยะ เป็นการสร้างเครือข่ายในการดูแลรักษาสิ่งแวดล้อมและเพิ่มประสิทธิภาพในการบริหารจัดการ ขยะโดยการมีส่วนร่วมของประชาชนทุกภาคส่วน รวมทั้งเพื่อส่งเสริมให้ประชาชนได้มีการทำปุ๋ยไว้ใช้ในสวนเกษตรอินทรีย์ของชุมชน สำหรับนวัตกรรมที่พัฒนาและก็เครื่องมือที่ใช้นะครับ ก็เป็นนวัตกรรมการทำปุ๋ยหมัก 1 แขวง 1 ศูนย์การเรียนรู้ เครื่องมือที่ใช้ในการพัฒนานวัตกรรม ก็เป็นเรื่องของวัสดุอุปกรณ์ที่ใช้ทำปุ๋ยหมักแต่ละประเภท สมาร์ทโฟน และองค์ความรู้ที่ใช้ในการแปรรูปขยะ เป็นการดำเนินการร่วมกับฝ่ายพัฒนาชุมชนและชุมชนในพื้นที่เขตสะพานสูง สัดส่วนการดำเนินการนะครับ ก็เฉพาะกรณีที่เป็นนวัตกรรมที่เกิดขึ้น จากการดำเนินงานร่วมกับหน่วยงานภายนอกสังกัดกรุงเทพมหานครร้อยละ 50สำหรับกลุ่มเป้าหมายที่จะดำเนินการนะครับ มีอยู่ด้วยกัน 3 ชุมชน ได้แก่ชุมชนฮิดายะพัฒนาของแขวงสะพานสูง ชุมชนทับช้างคลองบนของแขวงทับช้าง แล้วก็ชุมชนเคหธานีของแขวงราชพัฒนา ประโยชน์ที่คาดว่าจะได้รับก็เป็นเรื่องของการลดปริมาณขยะอินทรีย์ ซึ่งขณะนี้มีมากกว่าร้อยละ 50 ของขยะทั้งหมด ชุมชนสามารถนำไปต่อยอดเพื่อนำไปใช้ในสวนเกษตรของตนเองได้ การจัดการมูลฝอยของสำนักเขตเนี่ยเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ ปริมาณขยะที่ต้องนำไปกำจัดลดลงทำให้ประหยัดงบประมาณ รวมทั้งในส่วนของชุมชนเนี่ยได้มีการ ส่วนร่วมในการจัดการขยะตั้งแต่ต้นทาง สร้างจิตสำนึกในการดูแลรักษาสิ่งแวดล้อม ในส่วนของงบประมาณที่ใช้ในการดำเนินการนะครับ ก็ใช้งบประมาณตามโครงการชุมชนเข้มแข็ง ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง